ทำอะไรเนี่ย มันจะโดนกันชนไหมล่ะ
หูแนบอะคล้องหูแนบเลย เราคล้องเอาอันนั้นก่อน
เอากระบะลาก10 ล้อเนี่ยนะ ลากไปไหมนี่ ฮะ
ไม่รู้
เอาขึ้นมาดิ
อะไร เอาเท่มาดิ เอา เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เออ เอาแท้บ่ตาตุง เอากระบะลากเทรลเลอร์เลยครับ <laughs> มีรถกระตุก เป็นไงพี่น้อง จัง คิดว่าลากไปไหม ถ้าดึงเบรกมือจะลากไปไหม เอา เออ เออ เอา คนดีๆ เขาไม่ทำครับ คนดีๆ เขาไม่ทำ อะไรคือติดติด
รถไม่แรงอะ
เอา ไปลากให้ไปก่อนไป เอา เอา นี่เกียร์ว่างนี่ จะเหยียบเบรกอะไร ใครจะเหยียบเบรกไว้ โอ้
โยก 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 โยกให้มันได้จังหวะพี่ตรง
ไม่ ขึ้นถอยหลัง อันนี้มันขึ้นเดิน
อ๋อ ขึ้นถอยหลัง อาจจะไป ได้แล้ว
เนี่ย เออ บักแซมเหยียบเบรกไว้มันวะ ยังไม่ได้เหยียบเบรกอยู่ <laughs> เออ ดึงถอยหลังไปอยู่ ดึงถอยหลังอะ <laughs> ลากขึ้นโน่นเนาะ
ของไหนล่ะ
ฮะ ของไอ้ตัวนั้นแหละ ตัวไอ้กลมๆ อ่ะ ที่เกาะหางอ่ะ เห็นไหม เออ ไม่ ก็ต้องถอดตะขอออกก่อนแหละเนาะ ถอดตะขอออก แล้วก็ยัดเข้าไปเลย เออ ไอ้ไฟก็แตกหมดแล้วเนาะ
โอ้ย มันโดนตรงนี้
เอ้ย
อ๋อ มันไม่ได้ไปโดน มันโดนนี่ นี่ก่อนนี่ นี่ นี่ มานี่
เกาะได้ไหม
ตอนนี้ล่ะ
<laughs> ตุงมั่วซั่วเลย
ก็เข้าไม่ได้
เออเนาะ เออเข้าแล้วเข้าแล้ว
อยู่แล้วเนี่ย อยู่แล้ว อยู่แล้ว
ยี่กระตุกไปก็หลุดแล้ว เอาออก